ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาด้าก็อยู่ที่แปลงผักคะน้าไม่ใช่ของดาอีกแล้ว <laughs> แปลงผักคะน้าของพี่ชายค่ะวันนี้นะคะดาด้าก็จะมาแนะนำผักที่เราสมควรเหมาะสมในการปลูก ในระยะเวลาช่วงนี้นะคะก็คือการกักตัว 14 วันของโควิด -19 หรือว่าโควิด -19 กันนะคะในระยะเวลา 14 วันที่เราถูกกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะหลายๆคนก็คงจะ ประสบปัญหานี้นะคะเราจะปลูกผักอะไรไว้กินในระยะเวลา 14 วันนะคะที่เราอยู่ในการเก็บตัวนะคะเก็บตัวอยู่ในบริเวณบ้านนะคะดาด้าก็จะมาแนะนำพืชผักอายุสั้นๆที่ปลูกเอาไว้ทานในระหว่างที่ วิกฤตเป็นอย่างนี้นะคะวิกฤตของโรคเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่ระบาดอยู่ตอนนี้นะคะโดยที่ว่าไม่ต้องอดแล้วก็ใช้ระยะเวลาที่สั้นนิดเดียวและหนึ่งในพืชผักที่ด้าจะแนะนำให้ปลูกนะคะก็มีคะน้าที่อยู่ข้างหลังดาด้านี่ด้วยค่ะไปดูค่ะว่าผักที่ดาด้าจะแนะนำให้ปลูกเนี่ยมีผักอะไรกันบ้าง
นี่ผักที่ดาด้าแนะนำให้ปลูกนะคะก็จะมีหนึ่งในนั้นก็คือผักคะน้าค่ะตอนนี้เริ่มต้นใหญ่แล้วนะคะผักคะน้าใช้ระยะเวลาการปลูกไม่นานเลยนะคะหลังจากที่เราหว่านเมล็ดไปแล้วนะคะก็จะเริ่มทานได้ช่วงระยะเวลาประมาณ20 วันนะคะก็จะเริ่มเอามาทานได้แล้วนะคะต้นเล็กๆผัดน้ำมันหอยอร่อยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวดาด้าจะให้ดูนะคะ แปลงนี้นะคะมันก็จะขึ้นหลายรุ่นนะคะเพราะใช้วิธีการหว่านช่วงระยะเวลาประมาณสัก20 วันนะคะก็จะมีต้นเล็กๆลักษณะนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเริ่มเอามารับประทานได้แล้วนะคะผัดน้ำมันหอย อร่อยมากๆเลยค่ะอันนี้คือต้นนะคะกะระยะเวลาก็คือประมาณ20 วันนะคะส่วนต้นนี้ก็ไล่เลี่ยกันไปก็คือหมายความว่าเริ่มปลูกแล้วก็พอประมาณ20 วันเราก็เริ่มที่จะทยอยเอามากินได้แล้วนะคะส่วนทางนี้ก็คือต้นจะใหญ่แล้วนะคะราดหน้าผัดคะน้าหมูกรอบอร่อยสุดๆเลยค่ะเราอยู่ในบ้านนะคะตอนนี้ก็ ออกไปข้างนอกก็เสี่ยงนะคะเราปลูกผักกินไว้ในบ้านค่ะไปค่ะเดี๋ยวไปดูอีกนะคะว่าจะมีพืชชนิดไหนอีกค่ะ
ชนิดต่อไปนะคะก็คือผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งจีนผักบุ้งนานะคะก็แนะนำให้ปลูกกันนะคะเพราะว่ามีระยะเวลาการเก็บเกี่ยวที่รวดเร็วค่ะผักบุ้งประมาณสัก15วันก็นำมาทานได้แล้วนะคะอันนี้ดาด้าก็เพิ่งปลูกแล้วก็เพิ่งจะงอกไปนะคะอันนี้เข้าวันที่2วันที่2ก็คือ
เนี่ยขึ้นแล้วนะคะ เริ่มงอกเริ่มขึ้นแล้วขึ้นเป็นใบให้เห็นแล้วนะคะ 10 ถึง 15 วันก็จะเริ่มเอามารับประทานได้แล้วค่ะ เป็นพืชผักที่อายุสั้น แล้วก็นำมาทำอาหารได้อร่อยเลยทีเดียวนะคะ ผักบุ้งค่ะ อย่าลืมนะคะ พืชผักที่นำมาปลูกในช่วงนี้นะคะ แนะนำให้ปลูกก็คือผักบุ้งอีกหนึ่งอย่างค่ะ
ผักชนิดที่3นะคะที่แนะนำให้ปลูกค่ะก็คือกวางตุ้ง ผักที่ปลูกง่ายโตไวนะคะนี่กวางตุ้งค่ะกวางตุ้งใช้ระยะเวลาการปลูกก็ประมาณ20วันเหมือนคะน้านะคะโตไวปลูกง่ายเริ่มทานเริ่มเก็บมาทานได้ก็ประมาณ20วันขึ้นไปค่ะนี่ค่ะต้นประมาณนี้นะคะ เล็กกว่านี้ก็สามารถที่จะเอามาทานได้แล้วนะคะเหมาะอย่างยิ่งที่จะต้องปลูกเอาไว้ติดบ้านณเวลานี้นะคะผักที่ปลูกง่ายโตไวไม่ต้องดูแลเยอะมากมายนะคะปลูกแป๊บเดียวเดี๋ยวเดียวก็ได้กินแค่10กว่าวัน20กว่าวันนะคะก็เริ่มที่จะเก็บมากินได้แล้วค่ะ และก็ชนิดที่4นะคะก็คือผักขมนั่นเองค่ะนี่เห็นไหมคะอันนี้ยิ่งปลูกง่ายและโตไวยิ่งขึ้นไปใหญ่อีกค่ะแค่วันว่านไว้นะคะผักขมไม่มีแมลงและโรครบกวนนะคะปลูกแค่ประมาณสัก 25-30 วันนะคะก็สามารถที่จะเด็ดยอดเอามากินได้นะคะเราเด็ดเฉพาะยอดนะคะพอเด็ดยอดออกไปแล้วนี่ค่ะก็จะแตกกิ่งแตกแขนงออกมานะคะเรียกว่าปลูกครั้งเดียวนะคะก็ทานได้ไม่รู้จบเลยนะคะเพราะว่าเขาแตกแขนงออกมาเรื่อยๆคือยิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกผักขมเป็นอะไรที่ดาด้าแนะนำอีกหนึ่งชนิดนะคะที่ปลูกง่ายโตไวไม่มีแมลงและโรครบกวนนะคะนี่ค่ะเด็ดแต่ยอดเอามากินนะคะเอามาผัดน้ำมันก็ได้เอามาลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้หรือว่าเอามาแกงก็อร่อยนะคะผักโขมอย่าลืมนะคะผักโขมขาดไม่ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นอันดับที่5ของผักสวนครัวที่ปลูกง่ายโตไวนะคะนั่นก็คือ Watercress Hawaii หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปักเป็ดน้ำนะคะนี่ค่ะปลูกง่ายและก็ไม่มีโรคไม่มีแมลงรบกวนอีกเช่นเคยนะคะตรงนี้ก็ปลูกไว้กินไม่ทันนะคะ <laughs> ยิ่งตัดยิ่งแตกเหมือนกันค่ะแต่ช่วงนี้ดาด้าไม่ค่อยได้ตัดแต่งนะคะเป็นตรงนี้เป็นส่วนของสวนของพี่สาวที่ดาด้าได้ถ่ายทำมาให้ทุกคนดูนะคะว่า Watercress Hawaii ก็เป็นผักอีกนะคะชนิดหนึ่งที่ปลูกง่ายนะคะที่ดาด้าแนะนำให้ปลูกในการที่เราจะปลูกผักในช่วงกักตัว 14 วันนะคะปลูกผักอะไรให้เราได้กินไวนะคะก็คือหนึ่งในนั้นก็คือ Watercress Hawaii ใช้ระยะเวลาการ
ปลูกนะคะ ก็ประมาณ 20 กว่าวัน ก็จะแตกยอดมาให้เรากินนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ผักชนิดที่ 6 นะคะ ที่แนะนำให้ปลูกประจำบ้านนั่นก็คือ ผักชายาหรือว่าคะน้าเม็กซิโก หรือหลายๆพื้นที่หลายๆคนอาจจะเรียกว่าต้นผงชูรสก็ได้นะคะ อันนี้คือก็ปลูกง่ายเช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีโรคและก็แมลงรบกวน แค่เอากิ่งพันธุ์นะคะ เอากิ่งของอะไรนะ ผักชายาหรือว่าคะน้าเม็กซิโกเนี่ยเอามาตัดเป็นท่อนๆนะคะ เหมือนมันสำปะหลัง แล้วก็ ปักชำลงไปในดินค่ะ เพียงระยะเวลาไม่นานนะคะ เขาก็จะเป็นต้นมีรากแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ เวลาทานเราก็เด็ดยอดเหมือนเมื่อกี้นะคะ เด็ดยอดแล้วก็เอามาปลอกเปลือก ผัดน้ำมันหอยเอามาทำได้หลายเมนูเลยนะคะ อร่อยมากๆ จะมีรสชาติหวานนะคะ เปรียบเสมือนคล้ายๆผงชูรสเลยนะคะ หลายๆพื้นที่จึงนิยมที่จะเรียกว่าต้นผงชูรส ส่วนดาด้าเรียกว่าคะน้าเม็กซิโกค่ะ แล้วแต่พื้นที่นะคะ ว่าใครจะเรียกว่าอะไร เป็นพืชผักที่นิยม แล้วก็ควรที่จะมีไว้ติดบ้านนะคะ เพราะว่าปลูกง่ายโตไว ไร้ซึ่งแมลงรบกวนนะคะ อันนี้ปลูกทิ้งๆขว้างๆก็ยังได้ทานเลยนะคะ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดเวลาเลยค่ะ และนี้นะคะก็คือตัวอย่างที่ดาด้าเอามาให้ดูนะคะ ว่าเป็นง่ายปลูกง่ายขนาดไหน อันนี้คือกิ่งที่ตัดทิ้งแล้วนะคะ โยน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 ทิ้งลงไปเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมตายนะคะ มีรากพร้อมที่จะเจริญเติบโตได้อีกนะคะ นี่ค่ะ กิ่งที่เราตัดทิ้ง ก็เอานำมาให้ดูนะคะว่าปลูกง่ายขนาดไหนนะคะสำหรับผักชายาหรือว่าคะน้าเม็กซิโก หรือว่าต้นผงชูรสที่เรารู้จักกันนะคะ เห็นไหมคะ แค่ทิ้งไว้นะคะ ตัดแล้วก็โยนทิ้งไว้กะว่าจะทิ้งนะคะ เขาก็ไม่ยอมตายค่ะ ก็เลยนำมาให้ดูนะคะว่าปลูกง่ายค่ะ และลำดับต่อไปก็คือกระเจี๊ยบเขียวนั่นเองค่ะ ที่ดาด้าแนะนำให้ปลูกเลยนะคะ เพราะว่าปลูกครั้งเดียวก็สามารถที่จะเก็บกินได้เป็นเวลานานค่ะ ใช้ระยะเวลาการเก็บนานถึงประมาณ 1 เดือนเลยนะคะ ถ้าเราดูแลดีๆค่ะ ระยะเวลาก็นับตั้งแต่วันปลูกนะคะ ก็ประมาณ 1 เดือน 25-30 วันนะคะ ก็จะเริ่มมีฝักให้เราเก็บกันแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็เริ่มมีฝักให้เราเก็บ ดาด้าเรียกฝักไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร <laughs> เรียกฝักเรียกลูกหรือเรียกผล โอเค เป็นอันรู้กันนะคะ นี่ค่ะ เก็บสดๆให้เห็นกันเลยนะคะ แล้วแต่ว่าการดูแลนะคะ ดูแลดีระยะเวลาการเก็บเกี่ยวก็ยืดระยะเวลาไปนะคะ แทนที่ว่าจะเก็บครั้งเดียวหมดต้นเหมือนพวกผักบุ้งกวางตุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อันนี้คือเก็บแต่ลูกเก็บแต่ผลเขานะคะ แล้วก็เหลือต้น เขาก็จะมีลูกมีผลให้เราได้กินต่อไปอีกนะคะ ยาวนานเป็นเดือนเลยค่ะ ปลูกครั้งเดียวเรียกว่า ได้นานเลยทีเดียว ส่วนอีกชนิดหนึ่งนะคะ ชนิดนี้ก็เป็นคือถั่วค่ะ แต่ไม่ใช่ถั่วฝักยาวนะคะ ดาด้าจะให้แนะนำให้ปลูกค่ะ ถั่วฝักยาวเราต้องทำค้างใช่ไหมคะ เพื่อที่จะให้เขาเลื้อยขึ้นค้าง ส่วนถั่วที่ดาด้าเอามาให้เห็นนี้นะคะ ก็คือถั่วฝักยาวเหมือนกัน แต่ว่าเป็นชนิดพุ่มไม่ต้องทำค้างนะคะ เขาจะเหมือนพวกถั่วเขียวนะคะ ถั่วเหลืองที่ไม่ต้องใช้ค้างนี่ค่ะ เขาเริ่มติดดอกแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีฝัก เราไม่ต้องมาเสียเวลาทำค้างนะคะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆหรือว่าไม่มีวัสดุอุปกรณ์ ไม่มีไม้สำหรับทำค้างนะคะดาดาก็แนะนำให้ปลูกถั่วพุ่ม มีถั่วพุ่มหลายชนิดนะคะ มีทั้งสีม่วงแล้วก็ถั่วพุ่มสีเขียวธรรมดา รับประทานก็คล้ายๆถั่วฝักยาวของเรานี่แหละค่ะ นี่เห็นไหมคะ แต่ว่าการปลูกจะง่ายวิธีการปลูกจะง่ายกว่านะคะ และลำดับสุดท้ายนะคะที่ดาด้าจะแนะนำให้ปลูกในวันนี้ก็คือผักสลัดค่ะ ทั้ง Red Oak แล้วก็ Green Oak นะคะ เป็นอะไรที่ปลูกง่ายๆ ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ ระยะเวลาก็แป๊บเดียวเองค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าผักชนิดนี้นะคะ ก็ต้องอยู่ในที่ร่มรำไรนะคะ อยู่กลางแดดก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึง อันนี้คือ Red Oak เมื่อกี้คือ Green Oak นะคะนี่ดาด้าก็ปลูกไว้ค่ะ แค่นิดๆหน่อยๆแค่ไว้กินนะคะ แต่ดาด้ารับรองว่าหลายๆคนนะคะ ถ้าได้ทดลองปลูกแล้วก็จะหลงรักในตัวของผักสลัดมากๆเลยค่ะ ระยะเวลาสั้นแป๊บเดียวเราได้กินนะคะ และนี่ก็คือผักทั้งหมดที่ดาด้าแนะนำให้ปลูกนะคะ พืชที่มีอายุสั้นปลูกง่ายโตไว เหมาะกับช่วงที่บางคนโดนกักตัว เหมาะกับช่วงที่เป็นมีโรคระบาดทุกวันนี้นะคะ หลายๆคนไม่กล้าออกตลาดไปซื้อกับข้าว หลายๆคนไม่กล้าออกไปเผชิญชุมชนข้างนอกที่มีคนเยอะๆ หลีกเลี่ยงที่จะไปพบปะผู้คนแล้วก็การสัมผัสภายนอกบริเวณนะคะ นี่ค่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะ ผักดาด้าก็มาแนะนำให้ปลูกผักทั้งหมดที่ดาด้าบอกมาในวันนี้นะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนนะคะก็คงจะนำไปปลูกนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ และคลิปด้าก็คิดว่าหวังว่าทุกๆคนนะคะ คงจะชอบแล้วก็สนใจแล้วก็คิดว่าคลิปของดาด้าที่ทำให้ทุกคน ดูในวันนี้นะคะ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ <laughs> ก็จบด้วยผักสลัดสวยๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาด้าคนเมืองกาญจน์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ดาด้าก็ต้องไปก่อนค่ะ เอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า ดาด้าจะพยายามนำเสนอสาระดีๆ และสิ่งดีๆมาให้ทุกๆคนได้รับชมรับฟังรับทราบกันนะคะ คลิปนี้ดาด้าไปก่อนค่ะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย